สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบพี่ Yayee Jomkan กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ยาหยีจะพาไป หาพี่ต้อง พี่ต้องเป็นครูที่ทำงานเก่าที่เคยทำงานด้วยกัน อืม เราไปกันเลยไหม เราไปกันเลย คือตอนนี้ยาหยีกำลังจะออกบ้านแล้วนะ เรากำลังจะขับรถไปกัน เราไปกันดีกว่า ถอยรถกันก่อน โอ้รถเยอะมากเลย รถยาหยีก็จะรกๆหน่อยนะ ต้องทำใจ ทุกคนตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว เหลืออยู่ประมาณเจ็ดร้อยเมตรอะยาหยีตื่นเต้นอะแต่ไม่ได้เจอเขานานมาก ไม่ได้เจอคุณครูพี่ตองคุณครูพี่วิวหรือพี่อาร์มแบบเนี้ยนานมากๆโอ้ยตื่นเต้น รู้สึกใจเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อม จะกล้าไปเจอหน้าเขาไหมเนี่ยถึงแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เข้าไปนะ เด็กเยอะมากๆเลย คือทุกคนตื่นเต้นอะ ตื่นเต้นอะ นี่ยังไม่กล้าลงไปเลยอะ ตื่นเต้นมากเลย เอานะคะ นี่ห้องจะอยู่ตรงนั้น ห้องนี่ตึกอำนวยการคือเรามีของฝากมาด้วยนะทุกคน ถุงก็เริ่มเลย สวัสดีค่ะ
ค่ะ มานั่งก่อน
คุณครูพี่ตอง เอ้ยก็ก่อน
ไปไล่สดในไหนเนี่ย ฮะ
หนูไม่ได้ไลฟ์สด หนูจะไปลง YouTube
ไปลงทำไม
อ้าว ก็มาเที่ยวหาพี่ตองไง
ที่โคว่า
พี่ตองตักมาให้ แต่เป็นขนมจีนน้ำปลานะ
ดูอ่ะเด็กไม่ได้กินอะไรไก่ไม่กิน ชอบไฟ
ค่ะทุกคนคือคุณครูพี่ตองเขาไม่ว่างนะ เพราะว่าเขาติดงานแล้วเขาก็บอกว่าอ๋อขอแค่เจอก็พอแล้วแบบเนี้ย ก็เลยไม่ได้มาร้านกาแฟด้วยกันยาหยีก็เลยต้องมาคนเดียว ถึงร้านแล้วนะร้านน่ารักมากๆเลย มีมานั่งให้ยาหยีนั่งด้วย แต่ไม่นั่งอ่ะ มันร้อนอ่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
นี่จะเป็น special coffee ค่ะ ตัวนี้จะเป็น special non coffee ค่ะ จะเป็นตัวขายดีของทางร้านเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็น base กาแฟของทางร้านนะคะ
ค่ะ Blue Ocean ก็ได้
เป็น Blue Ocean นะคะ หวานปกตินะคะ
ใช่ ค่ะ
คุณลูกค้ารออเดอร์สักครู่นะคะ ลูกค้าสามารถสแกนตัว นี้เพื่อรับมินิเอ่อมินิคุกกี้ฟรีได้หนึ่งชุดนะคะ
อ๋อค่ะ
นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆ
เอ๊ะมุมถ่ายรูปน่ารักเชียว
ได้เก็บตัวเรียก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ คือน้ำราคาย่อมเยาวมาก คือยายเหี่ยวราคาให้ดู นี่นะ สิบบาทเอง อ่า นี่จะเป็นมุมข้างหลัง นี่คือห้องน้ำ ไม่รู้ว่าข้างบนขึ้นยังไงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินเดินไปก่อน คือแบบหยีเป็นคนที่ชอบเที่ยวคาเฟ่มากๆเลยนะ นี่ไงทางขึ้น นี่ สวยอะทุกคน นี่คือแบบมานั่งแบบยามเย็น สวยมากสวยมาก คือไม่รู้ว่าตรงนี้เขาให้เข้าได้หรือเปล่านะ เขาล็อกค่ะ มันมุมข้างบนเนี่ยล็อกเนาะ สวยเนอะได้เด้อ ตรงเนี้ยเหมือนเราเป็นนางเอกเกาหลีเลย แล้วก็อ่ะจะเอ๋แบบเนี้ย คือมีความสุขอะ ไม่มีคนกวน วันนี้มันเป็นวันธรรมดาเนาะ คนไม่ค่อยเยอะ นี่จะเอา หลอด คือวันนี้อาจจะแบบผิดพลาดเยอะหน่อยนะ เพราะว่าอีใช้กล้องมือถือถ่ายอะ อืม อร่อยมาก รสชาติจะแบบหวานๆ กรุบๆ แล้วก็ซ่าๆ น้ำนี่เหมือนจะเป็นน้ำชา กลิ่นจะหอมมาก <laughs> คือแบบดมไม่ได้กลิ่นนะ แต่พอสัมผัสเข้าไปอ่ะ มันจะได้กลิ่นแบบหืมหอมจังอะ พนักงานก็น่ารักมากๆ อยากให้มากัน เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว ห่างจากบ้านอยู่ประมาณ ไม่ถึงห้าโลอ่ะ ใครบอกว่าใช้ฟิลเตอร์นี่ไม่ได้ใช้นะ ปกติอะฟิลเตอร์มันจะแบบปากตรงนี้ใช่ไหมมันจะลอยเลย ลองลองแกะขนมเขากินดู คุกกี้เหรอ อืม อร่อย คือรสชาติจะหวานมากอะหวานหวานแต่มัน มันหนึบหนึบอะอร่อยมาก เธออยากเป็นหลอดไหม จะได้มาอยู่ใกล้ๆเรา ทุกคนคะอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ยาหยีด้วยนะคะยาหยีไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ